และแล้วเรากำลังจะเดินผ่านลำธารนะครับทุกคนใช่ครับ อุ้ยสวยว่ะเฮ้ยทำไปเล่นนะพี่ ถ้ามีน้ำเยอะๆนะจริงๆ ช่วงเย็นๆหลังตั้งเต็นท์เสร็จทุกคน อากาศน่าจะดีครับ แต่ข้างนอกร้อนเพราะแดดแรงเกินนะ ทีมงานนะครับ พาขึ้นไปชมผาแม่ย่าสักอย่างระยะทางจากจุดตั้งเต็นท์ประมาณสัก 1 โลกว่าๆนะครับ ผมเดินขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ใช้trekking pole เลยเลยต้นไม้สวยนะ มีจริงๆผมงงเซอร์ไพรส์มีผาลำธารด้วยอะกับบรรยากาศป่าไม้ใหญ่ๆแบบนี้ครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.